หน้าร้านหมูกรอบกล่องหนึ่ง หมูกรอบข้างหน้าร้านใส่นี่ไหมใส่ ไข่ดาวไหมลูก
ไม่ใส่ครับ
ครับ ไปใส่เป็ด อยู่ในตู้เปล่าวะ
ดูดิดูหมูกรอบผมดูเลยแม่ กินแบบ ว้าวน่ากินไหม <laughs> ไม่ได้ก็กินนานแล้ว อืม
ติดปากไปเลย พริก
ลาหัว ราดหัวแค่พริกราดเข้าไป โหได้หมูกรอบอีกรอบ อืมหอมเค็มๆโอเค โอ้ อุ้ย <laughs> หล่นก่อน
โอ้ย
อืม สวัสดีครับผู้ติดตามรับชมนะครับตอนนี้อุ๋ยกินเที่ยวตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
กุ้งสองนะ
ป้าเล็ก tiktok นะครับตามสั่งเบิ้มๆนะครับ มาวันนี้เราจะพามากิน อาหารตามสั่ง อีกครั้งนะครับ
อ๋อ ก็เหมือนเราจะ
กินข้าวเสร็จแล้วทำงานต่อเลย
กุ้งเหมือนกัน
ไปเห็นเลย ไอ้หนูกันไข่ดาวกันเปล่าเนี่ย
สองจานเลย
ข้างบนนี่หมูกรอบจานหนึ่ง กุ้งจานหนึ่งข้างล่างกุ้งสองจาน หน้าร้านหมูกรอบกล่องหนึ่ง หมูกรอบข้างหน้าร้านใส่นี่ไหมใส่ ไข่ดาวไหมลูก
ไม่ใส่ครับ
ครับ ไปใส่เป็ด ดูในตู้เปล่าวะ
ดูดูดูหมูกรอบผมเลยแม่ กินแบบว้าวน่ากินนะ <laughs> ไม่ได้ก็กินนานแล้ว อืม
ติดปะไปเลยพริก
ว้าว เนื้อ รสชาติดีมาก อันนี้อร่อยอร่อยเลยเนี่ย อันนี้อร่อยเลยโอ้โหไข่กรอบๆเลยนะ ว้าว ใหญ่มาก ดูกุ้งตัวใหญ่มาก แสงกำลังสวย โอ้โห ว้าย คำใหญ่ๆแบบนี้ ลาหัว ราดเข้าไปพริกราดเข้าไป โหได้หมูกรอบอีกรอบ อืมเต็มเต็มเลย โอ้ อุ้ย
โอ้ย
หล่นก่อน อืม อืม ว้าว อืมแค่นี้แบบอร่อย